สวัสดีครับ อยู่กับสินอัสดานะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสอยู่กับรถตู้คันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Volkswagen THAIYARNYON Caravelle ที หกสิบเก้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรถตู้โฟล์คที่เรียกได้ว่าอยู่มายาวนานมากนะครับ อยากได้รถตู้ยุโรปคันหนึ่งที่มีภาพลักษณ์เนี่ยดูเป็นแนวแบบขรึมนะครับ ดูแบบมี power อะไรแบบเนี้ยคือเรามองข้ามไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับรถตู้ Volkswagen THAIYARNYON Caravelle ที หกสิบเก้า คันนี้ชื่อยาวมากขออนุญาตเรียกว่า Caravelle แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามสไตล์รถตู้ยุโรปอะเนาะใครไปยุโรปแบบไปอิตาลีไปอังกฤษเงี้ยก็จะเข้าใจ character ของรถตู้ที่นู่นนะครับดูเป็นแนวแบบบึกบึนแข็งแรงไฟหน้าที่ให้มาเนี่ยเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ที่ผมรู้สึกว่าเขาก็ทำได้ออกมาทันสมัยนะตัวนี้มันคล้ายๆกับเป็นตัว แอล ซี ไอ ของเขาอะเนาะผมไปขับมาตอนกลางคืนนี้อยากจะบอกว่าสว่างแบบมากๆนะครับแล้วก็ fog light เนี่ยเวลาเราเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เป็น cornering light ในตัวด้วยนะสมมติว่าคุณหักขวาเนี่ยฝั่งเนี่ยก็จะติดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบนี้เป็นแนวเส้นเส้นคู่แล้วก็โลโก้ Volkswagen ใหญ่ๆแบบนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Volkswagen นะครับโปรไฟล์ด้านข้างนะครับล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อ ที หกสิบเก้า เอส อี ก็จะให้ความเป็นสปอร์ตมีความเป็น Mirror Face มีความเป็น Two Tone นะครับยางที่ให้มาค่อนข้างที่จะโอเคเลยเป็น Michelin Primacy โฟร์นะครับขนาดยางเป็น สอง สาม ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด นะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับรถคันนี้เป็นขับหน้านะครับโปรไฟล์ด้านข้างเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยรถจะดูค่อนข้างที่จะยาวเลยนะยาวมากเลยนะครับฐานล้อเนี่ยถ้าเกิดด้านหน้าเนี่ยก็จะดู move มาแบบจะชนตัวกันชนหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้านหลังก็จะแบบโอ้โหกระเถิบไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ space ระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยคือผมรู้สึกว่ามันใหญ่มากเลยอะคันนี้ใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถที่มี legroom เยอะๆมีพื้นที่ใช้สอยในรถเยอะๆอะไรแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเดี๋ยวเราพาดูโปรไฟล์ด้านหลังกันนะครับเราใช้เวลาเดินกันประมาณครึ่งวันนะครับจากด้านหน้ารถมาหลังรถนะเพราะว่ายาวมากนะครับ tailgate ด้านหลังเป็น tailgate ไฟฟ้านะครับสามารถปรับองศาได้นะครับโดยแค่กดปุ่มเปิดปิดเนี่ยค้างไว้สามวินะฮะสมมติว่าคุณอยากได้เลเวลไหนเนี่ยก็เลื่อนมานะครับกดไว้ให้เขาหยุดแล้วกดค้างหนึ่ง สอง สาม แล้วจะมีไฟติดขึ้นแบบนี้นะครับแปลว่าเลเวลเนี่ยได้ถูกตั้งเอาไว้แล้วนะครับอันนี้ในกรณีที่แบบคุณต้องไปในอาคารจอดรถที่เพดานไม่ได้สูงมากก็สามารถที่จะกดตั้งตรงนี้ได้นะก็กดปิดไปตัวนี้ก็เป็น tailgate ไฟฟ้านะครับพอเปิดกลับมาใหม่ มันก็จะกลับมาในเลเวลที่เราตั้งไว้นี่แหละครับหรือว่าในกรณีที่แบบฉันไม่อยากได้เลเวลนี้แล้วนะครับก็ใช้ระบบ manual นะครับก็คือดันขึ้นไปเลยพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ใช้สอยที่ยืดหยุ่นนะครับสามารถที่จะเลื่อนเบาะหน้าเบาะกลางคือขนของเนี่ยสบายมากนะครับในกรณีที่แบบเราต้องการที่จะเลื่อนเบาะเนี่ยก็คือมีคันโยกให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไป ก็จะมีพื้นที่ใช้สอย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องการแบบใช้พื้นที่ใช้สอยจัดๆเลยเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะเนี่ยดันด้านหน้าสุดเลย แล้วก็แถวสองเนี่ยแล้วก็ดันตามออกไปได้เลยนะครับ รางเบาะเนี่ยมันเป็นรางเบาะที่เขาออกแบบมา คืออยากดันอะไรอ่ะฟรีมากนะครับ อยากใช้ประโยชน์อยากจัด format ในรถแบบไหนวางตำแหน่งอะไรแบบไหนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็เลื่อนได้เลยตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับด้านหลังนะครับเราสามารถที่จะให้คนขับรถหรือว่าในกรณีที่แบบเราเป็นคนขับเงี้ยอยากให้เบาะตัวนี้ปรับเอนแค่ไหนเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ด้วยนะคือที่ปรับเบาะในเนี้ยคือเยอะมากนะครับคนนั่งหลังเนี่ยอยากจะปรับเองก็จะมีตัวปรับด้านในให้นะครับตัวรางเนี่ยก็จะเป็นระบบ manual เนาะ นี่ครับก็จะดึงแบบนี้เอานะครับคือเหตุผลเนี่ยที่มันต้องทำเบาะดึงๆแบบนี้คือมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะรางตัวนี้เขาออกแบบมาแข็งแรงนะครับแล้วก็ทุกอย่างในรถเนี่ยถูก certify โดย Volkswagen เยอรมันนะครับถึงแม้ว่ารถเนี่ยจะ custom ในประเทศไทยก็ตาม Modify ทุกอย่างเนี่ยต้องผ่าน Volkswagen ที่เยอรมันหมดนะฮะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมรางต้องเป็นรางแบบนี้ลักษณะการใช้งานทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะครับทุกอย่างมันถูก certify หมดตัวเบาะรางต่างๆผ่านมาตรฐานของ เอ็ม วัน ด้วยนะครับ อ่ะโอเค ด้านท้ายเนี่ยนะครับไฟท้ายก็สไตล์ Volkswagen นะครับอันนี้เราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีไซน์แบบนี้มาตั้งแต่แบบ gen ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้เขาก็ปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับรับกับไฟหน้าด้วยนะครับเป็นแบบขีดๆดูเป็นแนวแบบออก futuristic นิดๆด้านหลังก็จะมีแบบ badge Caravelle อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในเนี้ยจะน่าใช้ขนาดไหนครับเพราะว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ด้านในนะพอเราเปิดประตูรถเนี่ยก็จะมีบันไดข้างออกมารับตรงนี้ด้วยนะครับบันไดข้างตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลแข็งแรงมากนะผมลอง test ดูแล้วเนี่ยแล้วก็มีฉาบกันลื่นไว้ให้ด้วยในกรณีที่แบบมันเปียกอะไรอย่างเงี้ยคุณไปลุยน้ำลุยฝนลุยโคลนอะไรมาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะฮะเขาทำมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับพอเข้ามาด้านในนะครับสิ่งแรกเลยที่จะ spot เลยอ่ะคือ partition ตรงนี้นะครับเราดูในรูปก่อนหน้านี้แล้วเราก็แอบคิดนิดนึงว่าแบบเฮ้ยงานมันต้องไม่เนียบแน่เลยอ่ะพอมาเห็นของจริงอ่ะคืองานมันเนียบเราแอบแบบเฮ้ยงานไทยมันต้องไม่ดีแน่เลยหลายคนก็ต้องคิดเหมือนผมผมเชื่อแบบนั้นแน่นอนนะครับแต่พอเรามาดูของจริงปุ๊บอะ partition ต่างๆออกแบบมาได้เข้ารูปแบบเป๊ะนะครับเก็บงานได้ดีมากๆเลยนะครับมี handle ขึ้นลงรถ posture ต่างๆอะไรแบบนี้มันก็ต้องถูกออกแบบมาให้ขึ้นลงอย่างสง่างามแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับด้านหน้านี้ partition เนี้ยมีทีวีขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วซ่อนอยู่ด้านในนะสามารถที่จะ command ทุกอย่างผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ได้นะครับหรือว่าจะ manual ปุ่มด้านล่างก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีแอปพลิเคชัน THAIYARNYON นะครับสามารถที่จะ command ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับและลำโพงที่ให้มานะครับเป็นลำโพงของ Focal นะครับของประเทศฝรั่งเศสกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์โอ้โหให้กำลังขับได้ดีมากแล้วก็เสียงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะครับแล้วตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะดูทีวีออนไลน์ได้เพราะว่าในตัวรถเนี่ยมี Wi-Fi ให้นะครับมี hotspot คนนั่งคนขับอะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้ Wi-Fi ใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะสมมติว่าคุณกดทีวีขึ้นมานะครับ ใหญ่มากนะครับ เอาจริงๆใช้งานได้จริง คือคันนี้เขาออกแบบมาให้สำหรับคนไทยใช้จริงๆนะครับ สามารถที่จะดู YouTube ได้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะออกจากแอปมา แล้วก็กดเป็น YouTube เนี่ย มันก็จะ sync หน้าจอเนี่ยขึ้นไปก็คือเป็น Mirror นะครับ ตัวนี้รองรับระบบบลูทูธ Mirror Cast ก็สามารถที่จะเอามาใช้กันได้นะครับ พอเราปิดลงมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าทีวีนี้เกะกะใช่ปะแต่ว่าเรายังดูทีวีอยู่นะ เรากดทีวีลงมาปุ๊บหน้าจอเนี่ยมันจะถูก sync เข้ามาในหน้าจอด้านล่าง เออ เจ๋งมากเลยอ่ะเนี่ย แต่ว่าจอเขาจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ดูทีวีข้างล่างได้นะครับ ข้างบนนี้จะเป็นบาร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกสถานะต่างๆ ว่ามีนาฬิกาอะไรแบบเนี้ยอ่ะก็มาตรฐานของเขานะครับ Partition ตัวนี้นะครับ เป็น partition เก็บเสียงด้วยนะ ในกรณีที่คุณจะต้องประชุมงานนะครับ แล้วไม่อยากให้คนขับได้ยินนะครับ สร้างความเป็นส่วนตัวสูงสุดเนี่ย สามารถที่จะเปิดปิด partition ได้ ถ้าเกิดเราจับดูเนี่ย partition นี้จะมีกระจก สอง ชั้นนะ คือเป็นกระจก สอง แผ่นประกบกันนะครับทำให้รถคันนี้เก็บเสียงได้ดีมากๆเลย คือด้านหลังนี้ถ้าเกิดคุณพูดอะไรกันเนี่ย ผมไปลอง test มาดูนะ ไม่ได้ยินเลยนะ นอกจากคุณตะโกนจริงๆอ่ะเขาก็จะได้ยินเบาๆ เปิดปิด partition เนี่ย เปิดปิดจากปุ่มลับตรงนี้ได้ หรือจะเปิดปิดจากตัวแท็บเล็ตที่เขาให้มาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับ เบาะเนี่ยผมปรับมาให้ดูเป็นเบาะนอนนะครับ ในกรณีที่แบบว่าอยากปรับนอนเบาะเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมด สิบ ทิศทางนะครับ ดีงามมากๆเลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะโดยสารแบบ long cruise เขาก็จะมีตัวรองเท้าตัวนี้มาให้นะครับ ในกรณีที่แบบว่านั่งยาวๆเนาะอยากให้มันสบายแบบยืดขาแบบเนี้ยก็สามารถที่จะนั่งได้นะครับ การที่เขาทำออกแบบมาแบบนี้นะครับ เขาบอกว่ามันจะไม่ทำให้รู้สึกว่ามีการกดทับตรงนี้นะครับ เขาก็เลยออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับ แล้วก็ปรับเบาะเอนอะไรอย่างเงี้ย ปรับได้แบบฟรีมาก คือ free form ในการใช้งานเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับ ตรงกลางนี้มีเซฟมาให้ด้วยนะครับ มีของมีค่าอยากเก็บไว้ในรถก็สามารถที่จะเก็บตรงนี้ได้นะครับครับตัวนี้เป็นเบาะที่ออกแบบร่วมกับ Jacob Jensen Design นะครับ ก็จะเป็นคนที่ออกแบบเบลเล่อะไรแบบนี้ เป็นบริษัทที่ออกแบบในเครือของ Volkswagen เขานะครับ แล้วก็การตัดเย็บต่างๆเนี่ยก็ถูกออกแบบร่วมกัน แล้วก็ positioning เบาะการนั่งต่างๆเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้นั่งแล้วรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะครับ นั่งทางไกลแล้วก็รู้สึกว่าจะโอเคนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งโดยสารกันแบบสบายๆได้เลยนะ แบบครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ private ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของต่างๆ มีมาให้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเนี่ย ตึกตึกตักตักอะไรเงี้ยของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยเก็บของได้ เยอะนะครับแผงด้านข้างตรงนี้นะครับ THAIYARNYON เนี่ยออกแบบมานะครับ สามารถที่จะเปิดการใช้งานได้ ในกรณีที่แบบคุณต้องเช็คว่าเออหน้าผมพร้อมหรือยังตอนนี้จะต้องลงไปงานแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ๊บก็จะมีกระจกออกมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ปรับองศาได้นะครับแบบว่าอยากให้เขาหันมาแค่ไหนก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับโดยไม่ต้องใช้มือปิดอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัว tube ตัวนี้เป็นหลอดไฟใยแก้วนำแสงนะครับ ก็คือประโยชน์ของเขาคือจะไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟก็ไม่ต้องมานั่ง maintenance นะครับ เพราะว่าเขา มีอายุการใช้งานที่นานมากๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างในรถเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไร THAIYARNYON ดูแลให้หมดนะครับแล้วก็มี ambient light เปิดปิดอะไรแบบนี้ตัวบาร์ด้านบนเนี่ยตามสไตล์รถตู้ยุโรปอะเนาะเขาก็จะมีบาร์ด้านบนเป็นแอร์มาให้ สอง อันนะครับตรงนี้สำหรับแถวกลางแล้วก็มีอีกแถวหนึ่งสำหรับแถวหลังนะครับแอร์เนี่ย Volkswagen หลายคนจะต้องคิดว่าแอร์ไม่เย็นแน่เลยนะครับแล้วต้องมีคิดแบบ maintenance ยังไงยากไหมอะไรยังไงเนี่ยคือ THAIYARNYON เนี่ยเขาปรับมาให้เข้ากับอากาศบ้านเรา tropical climate อย่างเงี้ยคือแบบแอร์เนี่ยถูกดีไซน์มาให้แอร์รถคันนี้เย็นฉ่ำนะครับแบบเย็นจริงๆนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะไฮไลท์เลยนั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องฟอกอากาศ Biozone เกรดเดียวกับที่ใช้ในโรงพยาบาลเลยนะครับมีตัวหลอด ยู วี นะครับฆ่าเชื้อมาให้ด้วยในกรณีที่แบบคุณโดยสารนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้หลอด ยู วี เนี่ยคือต้องปิดดับเครื่องก่อนแล้วก็กดให้ระบบทำงานอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราโดยสารอยู่ในรถนะฮะแล้วต้องการที่จะเปิดระบบในการทำงานเนี่ยระบบจะทำงานแค่ดูดอากาศเข้าไปแต่ว่าในตัวเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ก็จะมีหลอด ยู วี ด้านในอยู่แล้วด้วยนะครับที่เขาไม่ให้แบบหลอด ยู วี มาทำงานตอนที่เรานั่งอยู่เพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องผิวเรื่องอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะต้องดับเครื่องก่อนนะครับแล้วก็กด activate ตัวนี้สามนาทีแล้วหลอดตัวนี้ก็จะทำงานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็จะดับไปเองนะครับเขาก็จะฆ่าเชื้อบริเวณ partition เบาะตรงกลางตรงนี้แล้วก็ให้ความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกับผู้โดยสารนั่นเองนะครับหลอดเนี่ยผมถามมาเขาบอกว่าหลอดตัวนี้มันทำงานแค่ตรงนี้เหรอพี่เขาบอกว่าใช่เขาออกแบบมาให้ทำงานแค่บริเวณนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราเปิดเป็นเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันก็จะครอบคลุมทั้งบริเวณห้องโดยสารเลยนะครับซึ่งเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ครับผ่านการทดสอบจากกรมควบคุมโรคของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับว่าฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยตอบโจทย์สำหรับยุคสมัยนี้ช่วงโควิดช่วงแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้ก็ตอบโจทย์มากๆครับเดี๋ยวเราพาไปดูเบาะหลังสุดกันนะว่านั่งได้ดีขนาดไหนนะครับไป คือด้านหลังเนี่ยนะครับก็จริงๆอ่ะก็นั่งได้ดีพอสมควรเลยนะในกรณีที่แบบต้องโดยสารทางไกลผมก็มองว่ามันก็ตอบโจทย์ดีนะแล้วก็มี armrest มาให้ด้วยนะครับซึ่ง armrest เนี้ยก็จะมีตัวปรับเบาะให้อยู่นะครับในกรณีที่แบบคนนั่งหลังฝั่งนี้นะครับอยากแบบปรับเบาะเอนปรับเบาะตั้งอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับรวมถึงว่าด้านข้างของรถอ่ะมีแจ็คปลั๊กบ้านมาให้ด้วยในกรณีที่แบบคุณจะต้องชาร์จคอมอะไรแบบนี้นะครับสามารถที่จะชาร์จได้นะครับแล้วก็เปิดปิดปลั๊กได้ด้วยนะในกรณีที่แบบมีเด็กโดยสารมาด้วยอะไรแบบนี้ด้านข้างๆเบาะตรงนี้นะครับเขาก็จะมีปลั๊กไฟบ้านมาให้นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟกลมสำหรับที่ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆในรถก็สามารถที่จะชาร์จตรงนี้ได้นะครับเปิดปิดปลั๊กจากด้านหน้าแล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้แยกอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เด็กมานั่งเล่นอะไรแบบนี้ก็ดีงามมากๆตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องใช้ชีวิตในรถนานๆดีงามจริงๆครับพื้นของตัวห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับคือที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นพรมใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นตัว เอส อี เนี่ยนะครับสามารถปรับให้เป็นพื้นไม้ได้อันนี้สามารถ custom ได้แล้วก็สีไม้แบบไหนเนี่ยไปเลือกได้เลยเป็นวัสดุกันไฟด้วยนะในกรณีที่ผู้โดยสารแพ้ฝุ่นนะครับหรือว่าเป็นห่วงเรื่องความสะอาดนะครับก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็นพื้นไม้ได้จุดเด่นของ Volks Caravelle เนี่ยคือ custom ได้ตามความต้องการของคุณเลยภายในเนี่ยนะครับเขาเคลมว่าเขามีคอนเซปต์การออกแบบแบบ Ritz Carlton Ritz Carlton ก็คือชื่อโรงแรมที่หรูหรานั่นเองนะครับหนังที่ให้มาคันนี้เป็นหนังดาโกต้านะหนังดาโกต้าเป็นยังไงนะครับก็จะคล้ายๆกับ เนื้อ texture หนังของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหนังแบบออกแนวแบบผิวขรุขระนิดนึง ในกรณีที่แบบคุณชอบหนังแบบนี้ก็ไปเลือกได้ แล้วก็มีหนังที่เลือกอีกแบบหนึ่งคือหนัง Nappa นะครับ หนัง Nappa นี่เราจะคุ้นเคยในรถยนต์ Audi เนาะ ก็จะเป็นเบาะที่ให้เนื้อสัมผัสแบบนิ่มๆ นวลๆ เนียนๆ อะไรแบบนี้ก็ไปเลือกได้ ถ้าเกิดคุณซื้อเป็นตัว เอส อี เนี่ยมีให้เลือก ห้า สี ก็ไปเลือก custom ได้เลยว่าอยากได้สีไหนสีไหน combination ไม้ อยากได้เป็นไม้ลายนี้ material เป็นแบบอลูมิเนียมอะไรแบบนี้ คือมันหลากหลายแล้วมันกว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึงว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้างใน Option Room ของ THAIYARNYON นะครับ อันนี้เขาเคลมมาเลยคือลูกค้าเนี่ยไปนั่งแล้วก็เลือกเลย รถปกติ custom เนี่ยต้องรับรถประมาณ สามถึงห้า เดือน แต่ THAIYARNYON การันตีให้กับลูกค้านะครับ ภายใน หนึ่ง เดือนคุณได้รถ Volkswagen เท่ๆแบบนี้ไปใช้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมของ THAIYARNYON นะครับ เราพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นย่อยของ Volkswagen Caravelle นะครับ ตัวนี้คือ ที หก Touring นะครับ ที่เหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว คือไม่มีตัว Partition นะครับ ซึ่งตัว Option เนี่ยก็จะถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าคันนี้มันเป็น Option ที่อัปเดตแล้วนะครับ ก็จะมีจอหน้าสำหรับคนขับเนาะ เพราะว่าในกรณีที่เป็นครอบครัวเนี่ยคุณพ่อนะครับอาจจะต้องขับเองหรือเป็นคุณแม่ที่ต้องขับรถให้กับลูกๆนั่งอะไรแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการอัปเดตหน้าจอเป็นของ Alpine นะครับ สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยมาให้ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ รวมถึงไม่มี partition ตรงกลางนี้นะครับที่มากั้นระหว่างคนขับคนนั่งด้านหน้ากับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงานมาให้ด้วยนะ มี wireless charger มาให้ มี cup holder นะครับ ตัวนี้สามารถที่วางโน้ตบุ๊กทำงานได้ด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับการที่ใช้ชีวิตในเมือง เดินทางในเมือง หรือว่าต้อง long cruise ไกลๆเนี่ย แล้วก็ต้องทำงานในรถด้วย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยนะครับ รวมถึงมีหน้าจอตรงกลางตรงนี้มาให้นะ ในกรณีที่แบบด้านหลังเนี่ยต้องการใช้ infotainment ดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยก็ใช้หน้าจอด้านหลังตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลย แล้วก็มีตัวกรองอากาศที่มีมาให้ในมาตรฐานของ THAIYARNYON Caravelle เขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีไอออนที่มันอยู่ในหน้าจอ infotainment เนี่ยก็มีมาให้อีก อันนี้เป็น option ที่เขาใส่มาให้นะครับ รวมถึงพื้นไม้ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นไม้ที่เป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะสเปคได้นะครับ คือผมเองเนี่ยมานั่งในตัว Touring นี้แล้วเนี่ยพอเป็นพื้นไม้ลามิเนตเนี่ยผมรู้สึกว่ารถมันดูสะอาดดู clean แล้วก็ดูหรูขึ้นด้วยนะครับ ที่เขาเคลมว่าให้บรรยากาศมาในเรือยอชเนี่ยคือพอเป็นพื้นไม้ของตัวลามิเนตตัวเนี้ย คือใส่มาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกโอเคมากเลยอะเดี๋ยวเราจะพาไปดู option room ของ THAIYARNYON กันนะครับ เรียกได้ว่า combination เนี่ยหลากหลายมาก ๆ เลย สเปคตามความต้องการของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะตัวพื้นหรือว่าล้อรถนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า option room เขาจะมีอะไรให้เราเลือกได้เยอะขนาดไหนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ option room ของ THAIYARNYON แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามีตัวเลือกทั้งภายนอกและภายในอะไรให้กับลูกค้าเลือกกันบ้างนะครับเมื่อลูกค้าตัดสินใจเลือกรถยนต์ Volkswagen Caravelle ของ THAIYARNYON แล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเลือกสีรถกันก่อนนะครับ มีหมด ห้า สีนะครับ มีสีขาว สีเงิน สีเทา สีน้ำตาล และสีดำนะครับ โซนเนี้ยจะเป็นโซน metallic เนาะก็จะมีแบบเป็นสี metallic หมดเลย แม้แต่สีดำเนี่ยสีดำก็เป็นสีดำ metallic ด้วยนะครับ เว้นแต่สีขาวอย่างเดียวที่เป็นสีขาวที่มันเป็นสี paint ธรรมดาเนาะ ส่วนตัวล้อเนี่ยลูกค้าก็เลือกได้ด้วยนะว่าตัวล้อเนี่ยจะเลือกเป็นล้อลายไหนนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัว Touring นะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นล้อของ เอส อี THAIYARNYON เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ fix ว่าแบบคุณซื้อรุ่นนี้คุณจะได้ล้อลายนี้จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคุณจริงๆนะครับสมมติว่าคุณซื้อตัวธรรมดาไปแต่ได้เป็นล้อ เอส อี อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะสเปคได้นะครับทุกอย่างมันสเปคตามที่คุณต้องการได้หมดเลยจริงๆนะครับส่วนตรงนี้เป็นด้านในนะครับ part ตรงนี้เป็น part ด้านใน อันนี้เป็น trim ด้านในนะครับก็แล้วแต่เลยครับว่าจะเลือกแบบไหนมีเป็นลายคาร์บอนให้เลือกด้วยนะในกรณีที่คุณอยากให้มันดูรถมันออกแนวแบบดูขรึมๆดูสปอร์ตสปอร์ตนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้มี trim คาร์บอนให้คุณเลือกด้วยนะครับแล้วก็ลายไม้ต่างๆเนี่ยมีมาให้เลือกเยอะมากนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบลายนี้มากเลย Silver Titanium นะครับเป็นลายไม้สีเงินนะครับรวมถึงตัวเบาะเนี่ยมีเนื้อมาให้เลือกทั้งหมดสองเนื้อนะครับมีเนื้อ Nappa นะครับกับเนื้อ Dakota นะครับส่วนตัวสีเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับถ้าเป็น Dakota ด้านบนก็สามสี Nappa ก็จะมีให้เลือกสองสีนะครับแล้วก็ตัวพื้นนะครับลามิเนตก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น Dark Walnut นะอันนี้เป็น Nature ก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับก็ไปเลือกให้ match กับ combination ที่เพื่อนๆเลือกกันก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะครับรวมถึงถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกนะครับว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง positioning มันเป็นยังไงเขาก็มี demonstration นะครับตัวที่นั่งจำลองให้กับเพื่อนๆมาลองนั่งกันดูว่าตอนนั่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดมัน match สีเข้มแล้วเนี่ยสีเข้มจะเป็นแบบนี้ถ้าเบาะสีเข้มจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็มาลองนั่งแล้วก็มาลองใช้ Option Room ของ THAIYARNYON กันได้ครับ Feeling การขับขี่เนี่ยออกแนวสปอร์ตตามสไตล์รถตู้ยุโรปนะผมบอกเลยนะครับ เครื่องยนต์ที่ให้มานะครับเป็นเครื่อง สองพัน ที ดี ไอ นะครับของ Volkswagen มีเทอร์โบ สอง ตัวมาให้นะครับ แรงม้าที่ให้มาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร รอบมาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ มาไวมากแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพียงพอกับการใช้งานไหมนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเพียงพอกับการใช้งานเลย เครื่อง สองพัน เนี่ยฟังดูเหมือนเครื่องเล็กสำหรับรถตู้ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ น้ำหนักของรถเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ตัน หนักมากนะครับ ถ้าเกิดรวมผู้โดยสารไปด้วยนะครับ ก็จะขึ้นมาน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ตัน หนักมาก ผมบอกเลยว่าหนักมาก แต่ว่าเครื่อง สองพัน คันนี้เอาอยู่นะครับ เกียร์ที่ให้มาเนี่ยเป็นเกียร์ เจ็ด speed Dual Clutch ดี เอส จี นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำแล้วก็ไวมาก อันนี้เป็นจุดเด่นของ ดี เอส จี คือ Volkswagen เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องตัวเกียร์ตัวนี้อยู่แล้วนะ สมัยขับ Golf จี ที ไอ เนี่ยผมก็ชอบตัวตัวเกียร์ตัวนี้มาก ตัวนี้ก็มีมาให้เลยเป็นคลัตช์คู่นะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ไวแม่นยำแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ดีมากนะครับ ถังน้ำมันที่มีมาให้ในรถตรงนี้นะครับ เป็นถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตร range ของการเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ paper เขาเคลมว่าประมาณ สิบสอง กิโลลิตรนะ แต่ผมขับจริงเนี่ยเมื่อวานนี้ผมลอง test ดูนะครับผมทำได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด โลลิตรนะครับ แต่ว่าแต่ที่ผม test อะผม test ในเมืองไงคือมันจะเป็นแนวแบบเร่งหยุดมันไม่ได้ cruise ยาวๆ แต่ว่าถ้าเกิดคุณ cruise ทางไกลอะไรแบบนี้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ คือขับรถคันนี้แล้วอะผมรู้สึกมั่นใจนะ บอกเลยว่ามั่นใจมาก ถ้าเกิดคุณชอบขับรถยุโรปออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับ บางคนก็ซื้อไปไม่ได้นั่งอย่างเดียวไงผมก็เลยรู้สึกว่าเออเรามาทำคอนเทนต์เนี่ยลองมาขับให้เพื่อนๆดูด้วยดีกว่าว่าเออถ้าเกิด feeling การขับขี่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าแอบ enjoy กับมันด้วยอะเวลาเราขับเร็วๆนะครับแล้วต้องเข้าโค้งแล้วมุดในเมืองอะไรแบบนี้มันดีมากเลยอะทั้งที่รถมันยาวมากแต่ว่าหน้ามันสั้นนะครับ มันก็ให้ความมั่นใจดีนะ ผมรู้สึกว่ามันดีเลยอะผมลองทำความเร็วดูเมื่อคืนนี้เฮ้ยมันปึกดีว่ะพอขับเร็วๆเนี่ยมันปึกดีนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ดีมากๆ แรงบิดดีศูนย์ถึงร้อยนะครับ paper เคลมว่าประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง วินะ เดี๋ยวลองไปทำกันดูว่าพอเราขับกันจริง ๆ แล้วเนี่ยนั่งกัน สอง คนแบบนี้นะครับ ระยะเวลาศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ๆมาเนี่ยจะมีที่วางแก้วมาให้นะครับ จะมีแบบ trim การตกแต่งต่างๆ เล็กๆน้อยๆประมาณ สองสาม จุดมาให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นรถ demo อยู่นะครับ ก็มาตรฐานของ Volkswagen นะก็ประมาณนี้นะครับ หน้าจอนี้ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว ใครขับโฟล์กมาหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมี infotainment แบบนี้ก็คือฟังวิทยุ เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ต่อโทรศัพท์ได้ ที่วางแก้วเนี่ยเมื่อวานนี้ลองขับดูที่วางแก้วให้อยู่ไหนหาไม่เจอซื้อกาแฟมากินเขาอยู่ข้างบนนี้นะครับ มีให้วางแก้วให้สองฝั่งด้านบนนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยสำหรับคนขับเลยนะ ทัศนวิสัยเนี่ยดีมากนะครับ เบาะที่ให้มาเนี่ยแล้วก็ความสูงของรถเนี่ยผมจะบอกว่านั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันสูงมากเลยอะแล้วมันทำให้เวลาเรานั่งรถเนี่ยวิวการมองรถของเราเนี่ยมันเลยหลังคารถชาวบ้านเขาไปเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นของ Caravelle เลยเนี่ยคือดีมากนะครับ เดี๋ยวคนนั่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ถ้าเกิดเราขับแล้วเนี่ยแล้วเรานั่งด้านหลังเนี่ย feeling การนั่งด้านหลังเป็นยังไงนะครับ แต่ว่านี้เราพูดถึงใน part ของคนขับก่อนนะครับ อุปกรณ์การใช้ก็แบบมีแบบ parking อะไรอย่างเงี้ยมาให้ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ในกรณีที่เข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะมีกล้องติดขึ้นมาให้นะครับ หน้าปัดเนี่ยเป็นหน้าปัดตามสไตล์ Volkswagen นะครับ ก็จะมีอนาล็อกแบบบอกรอบเครื่องยนต์ มีจอ ที เอฟ ที เล็กๆมาให้ ก็สามารถที่จะเช็คสถานะ แล้วก็ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ดู infotainment อะไรแบบนี้ก็มีมาให้เป็นจอเล็กๆนะครับ สิ่งที่คุณจะได้เลยอ่ะมันคือภาพลักษณ์ ถ้าเกิดคุณซื้อ Caravelle เนี่ยภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยเวลาคุณลงมาจาก Caravelle แล้ว หรือว่าคุณเห็น Caravelle บนถนนเนี่ยมันดูภูมิฐานนะ ผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันทำให้เรารู้สึกมันมี power ตามสไตล์ที่เขาบอกว่าเป็นรถตู้นักการเมืองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะครับ image ภาพลักษณ์คุณได้แน่ๆนะครับสำหรับรถตู้ Volkswagen Caravelle คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่าว่าศูนย์ถึงร้อยนะครับเครื่อง สองพัน ดีเซลเนี่ยเสียงดังไหมอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยจะทำได้กี่วินะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับสาม สอง หนึ่ง อ่ะร้อยแล้วเมื่อกี้เราลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตดูนะ test ศูนย์ถึงร้อยให้ดูนะ ถ้าเกิดถามจริงๆแล้วอะเครื่อง สองพัน ที ดี ไอ ตัวเนี้ย กับเกียร์ เจ็ด speed ดี เอส จี เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็รับได้นะ ในกรณีที่แบบต้องทำอัตราเร่งความเร็วอะไรเงี้ยและยิ่งลอยตัวไปแล้วเนี่ยอัตราเร่งแซงมันก็ทำได้ดีดีเลยแหละ ผมรู้สึกว่าสำหรับรถที่น้ำหนักขนาดนี้ มันก็ทำได้โอเคเลยนะครับอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยตอนแรกที่เราขับในเมืองกันไปเนี่ยที่เราพูดกันไปว่า เจ็ด โลลิตรเนี่ยเมื่อกี้มันขึ้นว่า สิบสอง โลลิตรนะก็แสดงว่าเราต้องขับทางไกลต่างจังหวัดจริงๆนะครับอย่างเนี้ยแถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีรถนะครับก็ cruise กันแบบ เก้าสิบ ร้อย เก้าสิบ ร้อย แบบเนี้ยมันก็ทำได้อยู่ประมาณ สิบสอง โลลิตรตามที่เขาเคลมไว้จริงๆนะครับก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลกับ สองจุดห้า ตันนะครับก็โอเคแหละพอได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งหลังกันดีกว่าว่า feeling การนั่งหลังเนี่ยโดยสารด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เบาะหลังของ Caravelle แล้วนะครับอยากจะบอกว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะการที่เราได้นั่งด้านหลังเนี่ยคือวิสัยทัศน์ที่ดีเหมือนข้างหน้าเลยเพราะว่ารถเนี่ยมันสูงใช่ไหมครับแต่ว่าพอเรานั่งด้านหลังเนี่ยการที่เราได้มองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยคนที่เมารถง่ายๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาน่าจะชอบนะมันอยู่ในตำแหน่งที่มันสูงนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันไม่ได้โคลงมากจนเกินไปนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็เป็นจุดเด่นเลยพอเรามานั่งปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมันโล่งมันกว้างมากเลยอะความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยอะเบาะกลางเนี่ยคือจุดเด่นเลยนะครับเรานั่งปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันก็นั่งได้ดีเลยนะแล้วก็พื้นที่ legroom ต่างๆเนี่ยโอ้โหแบบ massive อะคือยาวมากอะยาวจริงๆนะครับเราสามารถที่จะปรับเบาะนะครับตามที่คุณชอบไปเลยนะครับในกรณีที่แบบเดินทางไกลนะครับ long cruise ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับอันนี้เราอยู่ใน position ที่เรียกว่าสบายที่สุดนะครับใน Caravelle คันนี้นะครับหน้าต่างเนี่ยเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะผมรู้สึกว่าพอเรานั่งแล้วเนี่ยมันอยู่สูงใช่ไหมแล้วก็หน้าต่างตรงนี้มันเป็นหน้าต่างที่บานค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับแล้วนั่งแล้วมันก็ไม่เมารถรู้สึกว่าเออมันดีแล้วก็โปร่งดีนะครับภายในนี้อยากจะบอกว่าเขาออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะโปร่งมากๆนะครับสมมติว่าผมนั่งอยู่นะครับแล้วอยากจะแหมเปิดทีวีซะหน่อยนะครับเราก็กดเลย จอทีวีก็ขึ้นมาแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่นั่งสบายๆเลยครับทุกอย่างทำงานผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับในกรณีที่คุณต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับเขาก็มีม่านบังแดดมาให้รอบคันเลยนะครับเราก็สามารถจะเปิดขึ้นมาแล้วก็ ปิดแบบนี้ได้นะครับม่านหลังนี้ก็ทำได้นะครับปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับTHAIYARNYONเนี่ยครับเขาบอกมานะครับว่าเขามี option ใหม่สำหรับลูกค้านะครับคือเขาจะมีโต๊ะตัวหนึ่งมาให้นะครับสามารถที่จะใช้งานแบบเป็นโต๊ะเลยนะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะจริงจังเลยอะสำหรับคนที่แบบต้องใช้โน้ตบุ๊กนะครับทำงานเขียนงานในรถอะไรแบบเงี้ยใช้ชีวิตในรถระหว่างจุด A ไปจุด B ก็สามารถทำงานในรถได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ schedule แน่นๆระหว่างวันอะไรแบบนี้ก็ดีงามมากๆเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยผมมองว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยไปในทิศทางที่พรีเมียมสไตล์รถยุโรปเนื้อสัมผัสเขาก็โอเคให้ความเป็นพรีเมียมนะครับชอบในพื้นที่ใช้สอยแบบนี้ภาพลักษณ์แบบรถตู้ยุโรปแบบนั่งรถตู้โฟล์คาราเวลอะไรเงี้ยชอบภาพลักษณ์แบบนี้ไปลอง test drive กันดูนะครับหรือว่าไปลองนั่งกันดูว่าคุณโอเคหรือเปล่าหรือว่าไม่โอเคหรือเปล่าเนี่ยมันหลากหลายนะครับแล้วแต่คนชอบแต่ว่าผมพูด feedback ผมให้ฟังว่า มันเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นยังไงบ้างครับกับรถยนต์ Volkswagen THAIYARNYON Caravelle คันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบรถตู้ที่มีความภูมิฐานสูงนะครับ แล้วก็ชอบสไตล์การขับที่ออกแนวสปอร์ตหน่อยๆ ผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Volkswagen THAIYARNYON Caravelle คันนี้แหละครับ ราคาของรถ Volkswagen Caravelle คันนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ที ซิก Touring นะครับ เริ่มต้นที่ สี่ล้านหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าอัปเกรดขึ้นมาอีกเนี่ย ตัว ที ซิก Touring เอส อี ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ อัพขึ้นมาอีกนะครับ เป็นตัว Caravelle ที หกสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้จะมี Partition ให้นะครับ และถ้าเกิดอัพตัวท็อปสุดไปเลยนะครับ เป็น Volkswagen Caravelle ที หกสิบเก้า เอส อี นะครับ ตัวนี้มี Partition แล้วก็ Combination สีภายในเนี่ยให้เลือกมากมายเลยนะครับ trim การตกแต่งมากถึง สิบ ชนิดเลย จะเป็น piano black ลายไม้ ลายอลูมิเนียมอะไรเงี้ย คุณไป custom ได้ที่ Option Room ของ THAIYARNYON นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ชอบตัวไหนก็ไปที่ตัวนั้นได้เลยนะครับ ไปทดสอบรถยนต์ Volkswagen Caravelle คันนี้ได้ที่ดีลเลอร์ของ THAIYARNYON ทั้งหมด เก้า สาขานะครับ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นหรือว่าติดต่อ contact ที่ผมจะใส่ใน description ให้นะครับ อาจจะไม่สะดวกไปที่ดีลเลอร์ให้ทางเซลล์ขับมาให้คุณลองที่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยไปติดต่อกันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก THAIYARNYON นะครับที่นำ Caravelle คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสินอัสดาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ